จักแหละ
เอา
ห้องไอ้เผิงและ
เพิ่งอยู่ห้องใด เออเขาว่าถ้าทำมันอยู่เส้นนี่แต่ว่าหรืออยู่ใส่
คนบ่เคยไป
ตอนนี้เนาะ
ก็จะมาขายตูน
เออคือแบบว่า ค่าตัวแพงก็
แสนห้าก็พอราคาตัว
ห้าสิบจ้า
ห้าสิบก็ได้ไปรุ่นไฮโป้ สองก็ได้ไป
ห้าสิบเนาะ
เราอยู่คู่กันนอกมานี่
เออเสียงมาแต่ไกลเนาะได้เป็นพระเอกเอ็มบอกเอ็มบีนี่เนาะ
ปิดเพชรกันมีขาย
นะเป็นพระเอกวะคือว่าเป็นพวกโกงคือว่าคือมีเรื่องอยากไปแบบว่าเรื่องอยากไปอยากก็ไปซุบซิบซุบซิบสวยกว่าทุกคนงามเนาะ
สบายดี ตา
รู้สึกหนาน้อยๆนะสาวเนาะ
น้อยบ่เฮายังเฮายังหนาบ้านหนาใหญ่
บอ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 คันเปรียบมาก่อนจะลงหลายเติบ
ความหมาย
เพราะว่าคนเขาเขาไม่เห็นเจ้าโดนเดทโดนโดนถ้าเจอกันเธอหนึ่งเขาก็เลยแบบมันนิด มีผมงามเนาะเลือกฐานโลด เออคนคนแก่อันนั้นเนาะอ่ะให้ฉันนั่งนี่
ข่อย
อ่ะสวยเล่นหนึ่งเนาะ
นี่แหละ
คนงาม อ่ะ
ปล่อยผมเลยได้ไหม
หลับ งามปล่อยผมเลย
ปล่อยผมแล้ว
อันนั้นดิ
เป็นกระสือ
อันนี้ก็ปล่อยแล้ว
ปล่อยแต่มา
ปล่อยแต่มาพุ่น
ได้เวลาเป็นกระสือแล้วจ้า
กับประมาณมาจองโต๊ะเขากับมาตามคิวเพราะว่าเขาเป็น เสียงหวานนะ ไปกับเสียงหวานตอนนี้ก็ขึ้นรถสิพาสาวๆไปเปลี่ยนสุด สิไปเปลี่ยน สิไปเจ๊ขาวแห้งบูฮู เจ๊ขาวบูฮูได้ส่ง location มาเท่านั้นนะ Hi everyone everything Singapore today tonight สบายดีสบายดีเนาะทุกคนเหมือนนี้เฮากันคือมาเซียริต้าแหละแต่ตอนนี้เฮากำลังสิไปแบบว่าพาสาวๆไปเปลี่ยนสูทเลยเจ๊ขาวกับสีบ่ได้ลอกคราบไปได้ดอกเจ๊ขาวฮะกาอาจจะสุดเดิมอาจจะมีส่วนเปลี่ยนแปลงในหนึ่งไปเบิ่งหนุ่มๆนะไปเบิ่งอากอยเนี่ย เบาโยฮะมันเป็นยังไง เขายังมาหอนห้องเขาไปกินข้าวบ่เออ
เฮาก็บ่จือแน่เนาะ
บ่แถวใด
ห้องแฮมยังมาเฮ้ย
ห้องแฮมยัง
เดี๋ยวๆเจ๊ขาว
ห้องแฮมยัง
ข้างปั๊มน้ำมันเพชรมีไส้นี่
เพชรมีไซอยู่บนเพชรมีไซ มันเซ็นเซ็นอันหนึ่งหุ่นบ่ โอเคเซ็นอันหนึ่งสิไปได้อยู่ครับเซ็นอันหนึ่งเขาต้องออกไปพูดอีกอันหนึ่งโอเคโอเค
ใกล้นึงนะคามเล่นมา
เซ็นอันหนึ่งเขาเขาไปทางนี้ได้แต่ปะเขาไปทางนี้
เดี๋ยวเขาสิส่ง location ให้เจ้าเด้อ
โอเคโอเคโอเคอ่า โอเค เดี๋ยวโอเคโอเค ตอนนี้พาสาวๆ สักหน่อยก็คืองามอยู่
คนงามอยู่เจ๊ขาว
ก็คืออยู่นะ
คอยสิลงประกวดไหนมาปีหน้า
อย่าเถอะ อย่าเถอะ
โอ้ยแรงมากก็ต้องมาไล่ที่
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เออ
ก็ได้ก็สวยอยู่สปอนเซอร์ง่ายกับคำสีส่งเขาประกวด
เนาะ บอเขาก็ใส่เขาก็ใส่เกลือสูงๆเอา
อันนี้ครับก็เจอกันเทื่อที่สองเนาะบ่เจอเนาะแฟนเบาโยคนโก้สุริโยบันทามิเตโก้ไปหน้า
ใส่กระ
บ่มิเตโก้ไปหน้าเมียสีดากับโบฮู อันนี้กับเมียคำแสงว่าสานสลัดสวยโนแป๊บเดียว
อันนี้เด็ก
บึกต้นมาทำอีกคือยังบ่งามขนาดนี้บัดเด้
หน้าสดฮะ
คือติดบ่เออคือติดนี่เนาะน้ำฝนเนาะ
บ่ คนท่ามัดคาร่าหน่อยหนึ่งเลย
เออเอาคือติดเอานี่ซุมเพิ่น
หน้าของมันยาวอยู่แต่มันซื้อ
เออเขาต้องรัดเขาเนาะ
ออกเดินทางทุกคนปะ
ไป
สำหรับสาวๆสีแต่งตัวในใดอยู่สายเนาะ
บ่แม่นทุกคนอันนั้นก็ว่าเขาสิไปตะเวนหันยานบอนนั่งมันบ่มี
เออเพราะว่าทีมงานเท่าหลายคนมันหลาย
จองไว้สินะปะ
เมื่อนี้มันกับเป็นกระแสในหนึ่งว่าซะ
คนหลายคนประกวดเดมือแบบแข่ง
ทุกคน
อีกแล้วเจ๊เขา
ฮะ
เมื่อคืนนี้ยัง
มาหอดสินอันหนึ่งเลยนะทุกคน
แม่นแล้ว
ใส่สินหรือใส่อย่าง
ใส่สูทธรรมดานี่แหละ
เอาเดแฟนโยเดแฟนโยสื่ออย่างเกาะ
ซื้อฝน
น้องน้ำฝน <laughs> ผู้จักผู้จักกับเขาบริษัทสื่อเพื่อสิจำสื่อคนได้ก็อีกประมาณสี่ห้าห้าอาทิตย์น้องลาดก็เพื่อสิจำได้ครับเพราะเนี่ยธรรมดาเฮาจักกันกับเพื่อนปีสองปีแหละบอกเรา
จะบ่จื้อ
บ่จื้อ
ซื่อหาจักเนาะ
สื่อเมียคำแสงเมียคำแสงบางเทื่อผัวหลัดสื่อหยังผัวหลัดสื่อหยัง
อิหยังเกาะนะ
เออประมาณนั้นแต่มักแต่มักลิงหันจื้ออยู่มักลิง
บ่จื้อจังได๋เนาะ
มันจื้อเส้นทางงามๆนะแบบเขาเห็นนะ
อันนี้มันเส้นทางอันหนึ่งเส้นทางสิไปบอลของเขาเสาอยู่ทุกคนกวางควงเนาะ
แม่ เขาแบบว่ามันสองเลนได้สี่เลนไปกลับ
เยอะก็สวยกันอย่างอยู่ไหน
ได้อยู่ได้อยู่คนเฮา
เจ๊ขาว
มันเนี่ยเขาก็ต้องเสียสุดฤทธิ์เนาะ
แม่
แบบเขาก็สิดบในหนึ่งตามภาษาแบบว่า เสียงดังอะนะเขาจะสิถามว่ามาแต่ใส่ก็ดังไปก่อนจ้าแล้วก็ใส่เบิ้งอีกว่าทีมงานทำมีไผเน่เขาก็สิคันมีโอกาสก็สิถ่ายเบิ้งกับผู้คนนั่นแหละเบิ้งก่อนบัสซานมันคือมืดแทนหน่อย
ก็
ไม่เห็นหน้าจ้า
ได้อยู่
มันได้อยู่แต่เห็นหน้าอันสวยๆของเฮาป้าป้าไปเจอกันอยู่พุ่นแล้วก็ซะอยู่ห้องแล้วหากมาแต่งแล้วจังสิถ่ายให้เบิ่ง
โอเค
ฮอดแล้วเนาะทุกคนก็ถามเพิ่นบ่ได้จังไหนถามเราก็ได้ เออจังไหนถาม นี่บ่เนาะสองสาวนอนห้องนี่บ่คือบ่ เปิดไฟ อ่ะคือบ่เปิดไฟ เออต้องใส่การ์ดบ่ เลอบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเลยแถวนี้ สิสากอันนี้ก็ เสียบอันนี้ก็เสียบบ่ได้ ขอเสียบหน่อยหน่อยหนึ่งเพื่ออันนั้น ฮะ เออบันพังเป็นกับเฮาก่อนนั่นสิไปเบิ่งรถกับรถเจ้ขาวตกขุมทุกคนมันเลยเสียงดังกึกกัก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 อยู่ รุ่นอยู่ว่าสิได้เมื่อฮอดเฮือนบ่หรือว่าจังใดนี่เจ้ขาวก็บ่ฮู้ ทุกคน มันเสียงดังมันสักอย่างสักอย่าง มันจะเป็นหยัง เอา เอา
นั่งแถว
ใช้ซื้อ
บ่ทันเขาดอก
บ่ทันกันละ
ทัน
วันนี้ห้องเรียน
เออ
ซ้ำนี่หาทัน
ทันอยู่เขาก็ไปเบิ่งก่อน
ทันทัน
พวกนักเรียนพวกนี้เข้าไปก่อนได้ใส่เสื้อฮะ
ไม่ได้ชื่อ
ได้ใส่
โย่ผู้ชื่อ
ไม่ใส่
อ่าจะเข้ามาว่า
เบิ่ งเบิ่งเข้าห้องผู้ชายก่อนโอ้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 ในสายใส่ชุดใด
ชุดอันนี้ได้ก่อน
ฮะ
เครื่องอันนี้ได้
รีดเลย
บ่มีแนวนี้
อ่ะคือว่าแจ็คเก็ตมาทับหน่อยหนึ่ง
นี่
มันจะคืองาม
เออคือแล้ว
บ่เพิ่งคนผิวผิวแบบไม่ใส่ยังก็คือ
ผิววันนี้แหละห้าเสือเนี่ยฮะ
บ่ได้หาเสื้อยากจ้าจะใส่ยังมากระตัดจ้า
ผิวหาบ่ยากปานใด
เออ
นี่นี่
ไปหาตัวหุ่นฮะ
พี่
เออ
นี่ได้เครื่องก่อน
งามเลยงามเลย
งามเลย
งามเลยงามเลย
นี่นะ
อ่าซื้อซอฟต์สูตรพู
มานะ
เอาอันนี้ก็ซื้อ
ซื้อแต่ตัวเดียวนี่
อันนี้ก็ซื้อ
บ่ส่งเก่า
เออ อืม
นี่แหละ
เลิศ
เลือดอยู่บ่มัน
เลิศอยู่เพราะว่าถ้าต้องไปหับมงดิ
นี่เด่น เขาต้องมุ่งเนาะมื้อนี้เนาะ
เขาต้องมงบ่มงบ่ได้ได้
บ่มุ่ง
มันมงยุ่มก็ได้
บ่ได้บ่ได้
ไม่ได้เขาต้องเสียงกันเสียทีมเขาดังกว่าหมู่ให้จนเขาว่าป้าต้องคัดทีมนี่ไปประกวดต้องยอม รอแล้วรอรอ
เด้
เออเลิศ
เด้
อาบแล้วน้ำ
ยัง
อาบน้ำแล้วก็แต่งสูทไปเจอกันจะออกไปก่อน
ใส่สีแดงเอาซะสีขาวเปิดอันนี้ดิ
บ่ ใส่สีแดงนี่
อืม
เออ ตีจะเบอร์เนี่ย
เบอร์สี่สิบ
เออพอได้ของเขาเบอร์สี่สองเป็นเลิศ อ่ะให้แต่งโต้ซะไปก่อน
โอเค จะมาคอยกุ้มเจ้าได้
เจอกัน ฮะ
คอยกุ้มเจ้าได้
โอ้ย ชื่อเด็กเสียบริสุทธิ์กันในรอบสิบปี
โอ้
นะทุกคนให้คนแต่งโต้ก่อนแล้วฮะจะเสือออกไปนะตอนนี้สาวๆกำลังเสียนั่น เสียอาบน้ำก่อนบอลหรือจังใดหรือว่าเก็บเครื่องออกไปเลย
เก็บเครื่องเลยจ้ะว่าอาบบ่
เออว่าอาบดอกเขาสีน้ำหอมเอา
อาบอีสาน
สีน้ำหอมเอาทุกคนจังไรหนังงานเป็นยังไงเราเบิ่งเราติดตามนะทุกคนเฮาสิเฮาสิไปก่อนไปหัดก่อน
เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องก่อนนะจ้ะ
สาวๆกันแล้วแล้ว เจ้าอันฮู้ฮู้ฮู้แต่ว่าหอวัฒนธรรมฮะ บ่ฮู้
เออ
อันนี้ฮู้แต่ว่า
โหว่า
หอวัฒนธรรมฮะ
บ่บ่จื้อ
เอ้าชื่อว่าหอวัฒนธรรมฮะ
จักแหละ
เอ้า
ห้องเผิงและ
เพิ่งอยู่ห้องใด เออหอวัฒนธรรมมันอยู่เส้นนี่แต่ว่าหรืออยู่ไส
คนบ่เคยไปซ้ำ
เออไปถามเพิ่งก่อนห้องห้องเบอร์หยัง เบอร์สามหอวัฒนธรรมอยู่วันใด
นี่นะวงเวียนอาเซียนนี่จะขี่ไปซื้อเลย
แล้วมันขี่ไปซื้อ
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เห็นเลยนะ
เออมัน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 มีอันนี้เอาอันนี้อย่างเขาหลายๆบ่อันนั้น
เลี้ยวในวงเวียนอาเซียน พวกนั้นเคยไปเลยนะเมื่อคืนนี้เขาเจออยู่
เขาบ่เจอจ้า
เจอโลกเขาจะไปเห็นเขาเห็นแหละเขาเจอ
โอเค โอเคโอเค
วงเวียนอาเซียนพาเขาไป
โรงเรียนอาเซียนเด้อ
โอ้เป็นตะคนสวยๆเลย
เออมีแต่คนงามๆนะ
ลุกลุก
ผู้ใดอยากมาปั้มเพิ่งกับปั้มได้เด้อตอนนี้เนาะ
ไอ้เพิ่งก็จะมาขายตูน
เออคือแบบว่า
แต่ว่าใส่อันนี้ได้
ค่าตัวเท่าไหร่ก็
เออ
แสนห้าก็พอราคาโต
ห้าสิบสา
ห้าสิบก็ได้ไปรุดไฮโป้
รุด
สองก็ได้ไป
อะไรอ่ะเฮ้ย
ห้าสิบเนาะ ไป
ห้าสิบสองคน
หูจักอันนี้อันนี้แต่ว่าโรงเรียนอาเซียนนี่แล้วก็เรียกมานี่โอเค
เออวงเวียนอาเซียนนี่แหละเออ นี่ฮะแหละ
โอเคโอเค เจอกันกันสัพพอดี
โอเค
โอเค
เดี๋ยวจะไปทำงานกับพวกโย่ดอก
เดี๋ยวโอเคโอเค
นี่หาไปก่อน
ไปสาวๆ
เอาไปเนี่ย
นะเปิดอยู่แล้วปะ
เที่ยวเปิดที่เถื่อน
สิบเทื่อแค่เปิด
โอ้ยอันนี้ไว้ตรงนั้นนะ
ไปข้างหน้าปะ
ยืนพักเก็บเด้อ
ไว้โทรศัพท์ไหม
โอ้ย
ใส่แล้วบ่
เป็นยังกะ
เสือมันถึงสองแสนถูก
ยังสองแสน
ขาอันนี้บ่ได้นอน
เออเขาเอาเห็นปะ
เออมือกายเวลาอันนี้
กาเวลา
มันเป็นมือใหม่เขามีแต่เอาเครื่องใหม่ซื้อนะ
เขา เออ
คันหูนี่นี่เอาไปไว้อยู่เฮือนอลิส
เอาไปไว้อยู่เพื่อนอลิสก็ดี
เออ สองแสนถูก
ก็บ่เป็นหยัง
แต่ว่าคันเราอยากมานอนเราก็เจไว้อยู่
เออ
เปิดนี่ที่แอร์
เปิดเลยดิ เป็นหยัง เป็นหยังเอากระเจรถกดเป็นหยัง
จะไปปิดมันอย่างหนึ่ง
ไปปิดสบะ ตอนนี้นางงามหิวนะ อากะแวเซบอกเซเว่นเซใจหน่อยหนึ่งสิมากับสาวๆจีขาวละหมองโลด เขามากับผู้ชายเลยกับจีขาวกันเลิศอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่เพราะเซเว่นเนี่ยก็มีหลายสาขาได้อยู่ลาวนะทุกคนพูดอะไรอยู่แถวพูด พี่ ภายในจะเอาแน่ เพราะว่าเขาก็ต้องใส่เสียงเขาต้องดบหน่อยหนึ่งสมบีสบายใจใส่ อยู่ใส่คือบ่เห็น เออมันมีแต่บอกไทยวาย ฮะ มันอยู่ทางพี่บ่คือบ่เห็นนะ
บ่มี
มีเพราะว่ามันต้องเป็นพันธมิตรกับเบียร์ลาวอยู่
มันมีแต่ตัวเป็นปองแหม่
ฮะ
ดิ
นี่จ้ะ
เอาแบบนี้ก็
เอาเป็นปองกระป๋องมันจะไฮโซก็ซะ ฮะ ปองสิบเก้าพัน เออก็ประมาณนี้แหละ ไปเถอะ เอาจากป่อง
เอาอันนี้มาใส่
แล้วก็
กินได้
มันมีรสยังแน่
องุ่น
องุ่นอันนี้รสเนี่ย
สตรอเบอรี่
เอาเอา
แตงโม
บ่แตงโมบ่เอา ใครอยากกินแตงโมก็เอาแตงโม แต่ก็แพงอยู่เลยนะทุกคนนะข้างนอกกับในเดียอันนี้สิบเก้าพัน
แล้วก็
มันบ่มีแบบแค่ตัวอันนั้นนะ มันน่าสิมีเนาะ อ่ะ จะคนกินคือเอาหกนะ คนละสองกระป๋องกับแปด
คนละสามบ่
อันนี้อันอะฝนก็กินแต่ว่า กินบ่ เออก็เอาคนละสองกับเอาแปดสี่คนเท่าดิ
ว่าค่อยเอากล้องเดียวก็พอ
ก็สมมติมีเสียงดังเอาแปดไปโลด
โอ้ยกินน้ำกันโลด
เออเอาเอาเอามาอีกต่อสองป่อง
มันจะเอาค่อยเอา
น้ำกันมันจะเซ่บะซัน ตอนนี้หิวข่าวซื้อโบโลน่ากันหนึ่ง โบเวฟอะฝนก็มาแหละก็เลย ถ่านนะครับ ถ่านน้อยหนึ่ง สวยเนาะเฉพาะคำซีจังห่วง พระเจ้าของกิน เพราะว่าขั้นนั้นเพราะว่าเพื่อเวทเพื่อเขาสิเรียบร้อยเพื่อโมงสิลงกับประมาณสิบสองโมงหิวต้องซับต้องลองท้องไปก่อน
ผัวหายมาสองสามล้านเหลือหกแสน
ผัวให้สามล้านผัวคือเงินฮะผัวคือห่างในช่วงนี้บ่
หัวดีเนาะหัวหักเนาะ
หัวหักเห็นค่อย
ผัวห่าง
ค่อยสิคือซะหน่อย
เออต้องโอนเงินมาให้แน่โอนเงินมาให้แน่เด้
ซะหน่อยเป็นคนโอน
ซับฝนให้กระเต็กเลยเนาะผัวแพง
ไป
เลิศปะขอบใจเด้อเด้อเด้อ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ ถ้าเขาไปงานด้วยเนาะมันขำเหรอ
เออเออเขาก็ไปนั่งกินนั่งสวยๆนั่นนะ
นางจิ๊บ
ไปรอดูนะว่าทีมงานทำมาจักคนเขาก็จะเห็นเป็น อี พี อี พี ไปอะไรทุกคนเพราะว่าขั้นถ่ายบัตรเดียวมันสิยาวนะกายคนเบิ่งเธอหน่อยเธอหน่อยติดตาม สองสาวพันลืมยังพันลืมยังเวฟ ป้าหัวหน้าที่มาก่อนบ่ สบายดี
แอปที่ลึกว่าแอปเนาะอย่างพวกกันนอกมานี่แอป
เออเสียงมาแต่ไกลเนาะได้เป็นพระเอกเอ็มบอกเอ็มวีนี่เนาะ
ปิดเฟซก็มีขายนะ
ฮะเป็นพระเอกวะคือว่าเป็นตัวโกงคือว่าคือมีเรื่องอยากไปแบบว่าเรื่องอยากไปอยากก็ไปซุบซิบซุบซิบเจ้านาย
ได้ทงดำไหม
โอ้มาหอดไปเว้นเนาะ อืม ปิดท่านสบมันเนี่ย เออปิดครึ่งหนึ่ง
อ่าสาม
โอ้สามโมงก็ปกติเลยที่จะปิดสามโมง ไป ทีมงานนะก็มาหอดพี่เล่ โอ้มีแต่คนสวยๆโอ้คนนี้ก็สวยสบายด
เราใส่ก็ได้ เอาให้แล้วเลยค่ะให้ลิตาเลยค่ะ
ี
อ่าน้ำใหม่อ่า
เดี๋ยวเราไปถ่ายอยู่ในเนาะ
ใช้ป้ายไฟเฮาป้ายไฟเฮาเป็นยังไง
บ่มีไฟบ่ได้มีเวลาไปหาซื้อไฟ
เอาบ่ได้ซ้ำบ่เอาเสียงเอาก็ได้นะอลิต้า
เสียงเอากับโดย
เอาเสียง <laughs> สวยป่ะทุกคน
งามเนาะสาวเออ
งามเนาะสาว
สบายดีตาสาวผมยาว
รู้สึกหน้าน้อยๆนะสาวเนาะ
หน่อยบ่เฮายังเฮายังหน้าบ้านหน้าใหญ่อยู่เด้
บอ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 คันเปรียบมาก่อนจะลงหลายเติบ
เปรียบกับคนอื่นความหมาย
เพราะว่าคนเขาก็บ่เห็นเจ้าโดนเดทโดนโดนถ้าเจอกันเทื่อหนึ่งเขาก็เลยแบบมันนิดนึงว่าซานสวยๆ
งามเนาะ งามเนาะ เลือกทายหูก่อนบ่ได้บ่วะมันสิบ่มีเวลา
เออ เอาตอนมงลงเขาจังถ่ายอุ้ยหล่อดิผู้ชายปะเนี่ย เฮ้ยเลิศนะ พระเอกพระเอกมิวสิกแต่ค่ะบอลเลย จะไปเบ้า จึงน่าเสียหายมันนะ เออ
สบายดีแม่ ปีหน้า
ปีปีหน้าสวะ
ข่อยมาจากจำปาสักข่อยมาเป็นอันนั้นเขามาเป็นพี่เลี้ยงอ
ทำไมแบบนั้น เออแบบนี้
อัน
ลิตา
โอเค
ป้าสุดไฟนอกสวยเนาะ
ดากใหญ่เว้ยเจอดาก
บ่ได้
เจ๊ข้าวก็เคยมาครั้งแรกเลยนะฮะปกติบ่เคยมาจากเถื่อฮะก็มาเถื่อของทางทำอีท เพิ่นเพิ่นประกวดจักปีเลยบอลิสเพิ่นประกวดจักปีเลย
ไผ
อันนั้นนางนางงามพอใจนะ
อ่า
สามสี่ปีแล้วบ่
สี่ปีนี้บ่จักค่ะ
บ่แม่นสี่หรือห้า
เออน่าจะสี่
ประมาณบ่สี่แล้วก็ห้าอันนี้แหละ
ปีที่สี่
ปีที่สี่ โอ้ยสวยนะสาวหุ่นบางร่างเล็ก
เกิบเด้เกิบเด้
เอาละ
เอาเบิร์ดละบอ
อ่ะเอามานี่ไหมเอามา
ถือแน่
เออลืมไปเนาะเออ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฮะนี่เกิบเฮาเกิบเฮา
เออ เพราะว่า เออกระจับกล้องอยู่ดิ
นักเลยเฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ป้าทุกคนเขาไปเบิ่งเพราะว่า ล็อกเหมือนเลยตัว ป้า ต้องกินให้อันนั้นรองท้องในหนึ่งเด้อ เพราะว่าคำว่าล่องท้องเลยเวลานะมันใส่เวลาโดนได้ เวลายืนในเวทีก็โดนเติบแล้ว
บ่บ่
ขึ้นนี่ใช่ป่ะ อ่ะเลิศเลยหนึ่ง เลิศเลยหนึ่งเจ๊ขาวกับอยู่พูน เป็นอย่าง อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ก็เหยียบไปดูแล้วอันนี้
ได้ <laughs> บอ อันนี้ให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 ้ยังก็เริ่มสื่อเลยให้ลาดเรื่องเหยียบไว้เลยอันนี้เป็นคนเก็บ ไปทุกคนไปเบิ่งด้านในก่อนนะ ไปเบิ่งด้านใน สิเป็นจังใด เวทีอู้เวทีอลังการแฮงทุกคนนี่เฮากะ ใส่เบิ่ง นางงามทางหลัง ฮะ มา อู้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 
นักเลย
นักบ่ เขาต้องไปหาบนนางผาบ่ ฮะ หาบ่งนั่งรถบ่
นั่งซ้ำซากก่อนก็ได้
หรือว่าเป็นนางข้างหน้าอันนั้นบ่
บ่มันสิมีป้ายสื่อแต่ละคนแม่นบ่เอื้อย
จะมีโซนเดี๋ยวก็ทีมงานจะจัดโซนให้อยู่แล้วแต่ตอนนี้นั่งนั่งก่อนก็ได้
โดย
เออ
แม่งานที่เริ่มมาเดี๋ยว แม่เทิงนี่ก็ได้แล้วค่ะ
นี่เขามีป้ายสื่อ
ป้ายสื่อได้ใส่ฮะ
อันนี้อันสี่สามสิบมันจะมีรหัสของแขกแต่ละคนนี่นี่นี่บอนนี้บอน
บนใด บนนี้ได้ใช่ปะ อ่ะเฮาก็มาปีกซะ
จะไปบอนไทย
เฮาก็บ่นั่นแหละเฮาอยู่ทางหน้าได้เลยไม่ได้บ่ ฮะ เฮาจีจังใด
ทางกลางบ่เห็น
เฮาอยู่ทางหน้าบ่ได้ทาง วี ไอ พี ฮะ
ทางกลางเอา
ได้ใช่ปะ
เออ
ทางหลังบ่ เอานำซะเอา เออ เวทีแถวได้เอานี่บ่ ทีมงานเราหลายต้องมาแบบ ข่าวบ้านหนาวๆเนาะ ฮะ
สอง
วี ไอ พี อยู่ สองสี่หกนี่ดิเทปที่หก
สองฝั่งนี่มันฟรี
โดย
สามารถนั่งได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าอยากอยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่ที่มุมนี้หรือมุมนี้โบอย่างนี้นะแต่ข้างในอยู่กลางๆ
โอเค
โดยตัวที่โบใหญ่นะสามารถนั่งได้
โอเคโอเค
แต่ว่า ห้องนี้เด้อไปแล้วคันว่านั่งโซนนี้ก็โอเคเลย
ถ้าสมมุติแขกบ่มาเด้อเอื้อยแล้วเฮามีสิทธิ์นั่งได้บ่
ทั้งหมดแขกตัวเขาเซิร์นบ่มาแต่ละปีบางเทื่อก็เขาก็เทิบเข้ามานั่งได้
เดี๋ยวเขาจัดแล้วเบิดก่อนแล้วคันสมมุติว่ามันบ่บ่เต็มหรือว่าบ่นั่งเขาจะมูฟขึ้นมาให้ก็ได้
โอเค โอเคโอเคขอบใจขอบใจเด้อเด้อ
ใจเด้อที่ให้ความร่วมมือ
นี่นั่งนี่อ่ะเธอไป
ค่ะ
ยับไป
ขอสงวนไว้ก่อนและสามารถ
ยับไปเถิบจ้าเถิบจ้านี่วนยายน้ำแขก วี ไอ พี อย่าไปอีกโอ้ยเอาเอาหามุมนี่เลยป้าสวยแท้จนจำบ่ได้งามเนาะเลือกฐานโลดเออคนคนแก่อันนั้นเนาะอ่ะให้ฉันนั่งนี่
ข่อย
อ่ะสวยเล่นหนึ่งเนาะ
คนงามนี่แหละ
คนงามอ่ะ
ปล่อยผมแล้วได้บัดนี้
หลับ งามปล่อยผมแล้ว
ปล่อยผมแล้ว
อันนี้ดิ
เป็นกระสือ
อันนี้ก็ปล่อยแล้ว
ปล่อยแต่มา
ปล่อยแต่มาพุ่น
ได้เวลาเป็นกระสือแล้วจ้า
กับประมาณมาจองโต๊ะเขากับมาตามคิวเพราะว่าเขาเป็นแขกไม่ได้รับเชิญนะเขาแบบมาแบบในฐานะนั่นนี่ไล่ไล่เจ้าของ วี ไอ พี ไปนั่งหนาโลดเท่ากันเนี่ยนั่งเย็นวะเขาต้องไล่เจ้าของ วี ไอ พี ไปนั่ง
นี่มันเหม็นเอาเสียบใส่นี่เสียบใส่นี่นี่ด้วยนะคะ
อ๋อเด้อเด้อ
เฮ็ดไปเจอไปเจอแล้ว
เจ๊ขาว
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลอกไว้ในนี่
หลอกของใครของมันเนาะนี่โอ้ยไม่ยังหล่นเก็บนี่ใส่เบิ้งนี่เขามีป้ายเขามีป้ายเชียร์
นั่งแถวเดียว
ของใครของมัน
นี่เขาเขาเลือกเป็นโซนกลางนะพี่น้องของของเดือนนี้
คือปากแดงแถมมันเนี่ยเห็นกันบริทักกันจะเถื่อนนะเพราะว่าไปเฮือนเปิดกับเปิดกับบริเจอมีแต่ไปเยี่ยมทำแม่เจ้า
ฝากเสียหน่อยเด้อ
ผักเสียในเด้อนี่ผักเสียในเด้อ
นี่ลัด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 
เออพญาลายอยู่นี่
ยังขาดยังขาดกล่อง
ฮะ
แม่
อ่ะจุดจุด
เกรงใจ
เกรงใจ
กวนเกินไปเอาเป็นเสียงเอาเป็นเสียงพอ
เนาะทุกคนก็จะให้เบิ่งเวทีประมาณนี้แหละเขาก็เตรียมอุปกรณ์มาอย่างเรียบร้อยรอดูว่าเรื่องงานสิมีไผแน่ว่าไผสิมีไผแน่นะทุกคนนะกาคัดเซียนนะสิมันสิยาวเนาะทุกคนกาคลิปนี้เจ้ขาวก็สิไปก่อนนะ
จบอีกแล้ว
จบแล้วเพราะว่าฮะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่คนมาเสียอดิตานี่ช่องแถวบ่พอ
บ่พอกับบ่มีไอ วี ไอ พี เดเมตา วี ไอ พี อันน่ะเขาคนอีกละหนึ่ง
บีพอดี
ทับบี้จะใส่
เอามาจี
เออจังหน่อยเฮ้ยเบิ่งหันแต่ละคนอยู่ใส่เฮ้ยตกอยู่พี่เฮ้ยโจกโจกโจกเอาไหนเฮ้ยโอ้ยอยู่ใส่เอา
มีแต่อันนี้อลิ
จกเอา
ลิ
ฮะ เนาะ
ไม่จะเอาก่อนบ่สมมุติ
ต้องคิดแห้งๆดังๆเนาะ โอ้ยรถอีกแล้วรถ
วอร์ม คนยังมาหลาย
พีเจซูซี่อ้าวเลิกก่อน <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนจังหน่อยฮักกะเซนนั่นแหละถ้าเพิ่นเริ่มงานฮักจังเซนฮะ บายบายเจอกันดีพี่หนาเนาะก็ที่จังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจหาลิต้าเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าฮักกับทีมงานแล้วก็เป็นกำลังใจน้องๆทีมงานนะผู้ขับประกวดผู้คนแหละเนาะทุกคนเนาะแต่เฮามานี่ก็คือคือว่าแหละ ครั้งแรกของเพิ่นแล้วเพิ่นก็ตั้งใจแล้วเพิ่นก็ลงทุนแบบว่า ลดน้ำหนัก ยังหลายอย่างอะไรเวที บายบายนะทุกคนนี่เห็นไหม
บ๊ายบาย
พูดนางงามอยู่คุณนางงาม
ตอนนี้หาหมูนะคะ
หาโมงบ๊ายบาย บ๊ายบายตาตีดขนมถั่วแล้ว
บาย
บ๊ายบายสาวๆกินแหละ
นัดเบิดบ่อันนั้นค่ะ
นี่เด้